รักหวานชื่น ใบเฟิร์นใช้เสียงสองคุยกับนาย ชมฝ่ายชายใส่ใจเทคแคร์ แม้จะอดไปเชียร์หวานใจนายณภัทรเตะฟุตบอลติดขอบสนาม แต่สาวใบเฟิร์นพิมชนกก็ไม่พลาดเกาะขอบจอส่งกำลังใจให้ตลอด ล่าสุดสาวใบเฟิร์นเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า ตอนนายเขินแล้วน่ารักดี ตอนที่ถูกบอยปกรณ์แซวว่า ตนเชียร์อยู่ขณะกำลังยิงจุดโทษ เผยไม่มีอะไรอัดฉีดให้ เพราะฝ่ายชายบอกตนว่าจะทำประตู 10-0 แต่ดันแพ้ยอมรับตอนนี้เวลาคุยกับนายแล้วเสียงเปลี่ยน น้ำเสียงซอฟต์ลง เพราะสถานะเปลี่ยนไป ฝ่ายชายเขาก็น่ารักอยู่แล้ว ส่วนตนจะเขินก็ตอนมาสัมภาษณ์เรื่องนี้มากกว่า เผยมีเวลาเจอกันน้อยเพราะต่างคนต่างทำงาน แต่สำหรับตนถ้าว่างจากงานเจอกัน 1-2 ชั่วโมงก็โอเคแล้ว ทุกครั้งที่อยู่ด้วยกันมีแต่ความรู้สึกดีๆ เก็บไว้เต็มที่ เลยไม่รู้สึกเวลาเป็นปัญหาสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ